สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีน มองจีน ผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านไปในช่วงของโควิดที่ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ในจีนก็โอเคแล้ว อย่างที่ว่าวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ใหม่ๆ เนื่องจากว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ได้รับการอนุมัติจากอาจารย์ให้ออกไปข้างนอกทำธุระนิดหน่อยเกี่ยวกับร้านนั่นแหละฮะ <laughs> ก็เลยมีอะไรที่จะมาอัปเดตกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าจากคราวที่แล้วที่ผมออกตอนช่วงค่ำมันก็ไม่ค่อยได้เห็นอะไรมาก แต่ว่าวันนี้รอบนี้เนี่ยออกแต่ช่วงกลางวันก็จะทำให้เห็นอะไรได้มากขึ้น และแถมด้วยว่าผมเพิ่งออกในวันที่อัดเนี่ยนะครับวันอาทิตย์ก็จะบอกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทุกอย่างเริ่มปกติหรือยัง หรือว่าจะมีอะไรเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตได้เมื่อตอนที่ก้าวออกจากมหาลัยก็คือคนกลับมาเยอะขึ้น แต่ก็ไม่ถึงกับว่ากลับมาเป็นเหมือนช่วงปกติมากขนาดนั้น เพราะว่ามหาวิทยาลัยผมก็น่าจะเคยเล่าไปในตอนก่อนๆละ แต่ก็บอกอีกทีนึงว่าเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของเซี่ยเหมิน ก็จะมีทัวร์มาลงมีอะไร แต่ว่าที่ผมออกไปผมสังเกตดูทัวร์ไม่ได้มาลงถี่ขนาดนั้น มีมาแต่ก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น อาจจะมีก็ชั่วโมงหนึ่งสักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสมัยก่อนจริงๆชั่วโมงนึงจะมาแบบ สาม สี่ ห้า คัน เยอะมาก แล้วก็ควรจะแน่นจะแพ็คมากๆ ก็มาตอนนี้น้อยลง แต่ก็ดูจากคนที่มาเดินเที่ยวหรือมาอะไรเริ่มก็ต้องเรียกว่าคนที่มาเองที่ไม่ใช่เป็นทัวร์ที่มาเองก็เยอะขึ้น เพราะว่าเดินสวนกันตลอดก็คือเป็นท่องเที่ยวที่มาเป็นครอบครัวบ้าง มาเป็นแฟนกันบ้าง หรือว่ายังไงก็ตามก็ไม่น้อยครับ ไม่ขาดสาย แล้วก็ถนนก็เป็นตามปกติที่ผมก็เคยเล่าไปว่าโอเคกลับมาวุ่นวายปกติรถติดทุกเช้า แล้วก็ไม่มีอะไรมาก รอบนี้ผมได้ทำอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยจากรอบที่แล้วก็คือการขึ้นรถเมล์เพราะพอดีว่าเดี๋ยวจะรีบไปทำงานเพราะว่าอาจารย์ให้ออกช่วงกลางวัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องรีบกลับก่อนที่จะตะวันตกดินต้องเรียกอย่างนี้ อาจารย์เขาบอกว่าให้กลับก่อนตะวันตกดินได้ครับ ก็เลยรีบขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์ไปสิ่งที่สังเกตขึ้นอย่างแรกก็คือทุกคนคาดหน้ากาก แล้วก็เป็น request ของการขึ้นรถสาธารณะเลยว่าให้ใส่หน้ากาก เพราะว่าผมตอนผมขึ้นไปเนี่ยลืมตัวไม่ได้ใส่ เพราะว่าตอนที่เราเดินมาผมเดินที่ฝั่งคนน้อย คือไม่มีคนแหละจะเรียกง่ายแล้วก็ก็เลยถอดหน้ากากเพราะมันหายใจลำบาก เพราะช่วงนี้เซี่ยเหมินเข้าหน้าร้อน มันจะหายใจลำบากนิดๆ ก็เลยเอาลง ก็พอขึ้นไปเขาก็บอกใส่หน้ากากด้วยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ นี่ต้องบอกด้วยตัวเองเตือนตัวเองเหมือนกัน ในหัวข้อนี้ว่าอย่าลืมใส่หน้ากากบ่อยๆนะฮะ ก็แล้วพอขึ้นไปเราก็จะได้ยินเสียงประกาศของทางรถเมล์เหมือนกันที่เพิ่มเข้ามาจากปกติที่แบบเป็นเสียงเตือนนู่นเตือนนี่ก็มีเตือนว่าก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนขอให้ทุกคนใส่หน้ากากด้วยระหว่างที่นั่งรถเมล์อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เพิ่มขึ้นมาเป็นสิ่งเล็กๆที่อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ผมก็ว่าเป็นสิ่งดีที่เตือนทุกคนที่ขึ้นรถเมล์ไปด้วยกันนะครับผมคิดว่าใต้ดินหรือว่า บี อาร์ ที ของเซี่ยเหมินน่าจะเหมือนกันอันนี้ผมยังไม่ได้นั่งเพราะว่าไปไกลก็เกรงใจอาจารย์เพราะว่าทำธุระก็แถวนี้ก็ก็ได้แหละเอาอะไรง่ายๆนะฮะก็ตามปกติครับผมก็จะมีการแวะไปไปห้างว่านตาที่อยู่ใกล้ๆรอบที่แล้วก็ไปตอนตอนช่วงค่ำตอนนี้ไปก็ดู คนก็คึกคักเหมือนเดิมเหมือนช่วงปิดเทอมต้องเรียกว่าคึกคักกว่าปิดเทอมซะหน่อยด้วยมันไม่ได้ถึงกับเงียบขนาดนั้นนะครับก็ไปที่ร้านเกมประจำก็ยังเจอคนที่เยอะเหมือนเดิมมีเริ่มพาเด็กพาอะไรมาแต่สิ่งที่แตกต่างกันไปในอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้คือความเข้มงวดต้องเรียกว่าเข้มงวดในการตรวจคนก็ลดลงผมไม่แน่ใจว่าเพราะเขาขี้เกียจหรือว่าอะไรนะ <laughs> อันนี้ต้องต้องบอกก่อนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเวลาเข้าเขาจะต้องตรวจอุณหภูมิทุกคนเช็คอุณหภูมิก่อนถึงจะเข้าไปได้รวมถึงร้านเกมด้วยแต่ว่าวันนี้เท่าที่ผมสังเกตคือหน้าประตูลุงยามก็ถือที่วัดอุณหภูมินะแต่ก็ไม่ได้แบบก็ซุกๆไว้ <laughs> ไม่ได้แบบไม่ได้ตรวจทุกคนแล้วก็รวมถึงที่ร้านเกมด้วยเช่นกันนั่นแหละครับก็โดยรวมผมว่าออกไปเสาร์อาทิตย์ทำให้ผมได้เห็นชัดมากกว่าเดิมมากว่าเริ่มกลับเป็นปกติแล้วจริงๆในที่จีนก็สำหรับใครที่ห่วงนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนให้ความห่วงมาแสดงความเป็นห่วงมาก็จะบอกว่าโอเคที่นี่ปลอดภัยดีโอเคมากแล้วก็ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยจะไม่ค่อยให้ออกเพราะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับก็อันนี้เล่าพอคร่าวๆเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสไปไหนอะไรมากมายนะฮะ <laughs> สำหรับประเด็นในอาทิตย์นี้ที่จะมาคุยกันก็พอดีว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนก็ทราบนะครับว่ามีเหตุการณ์คนหายที่เป็นที่โด่งดังไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือ Twitter อะไรก็ตามแล้วก็นั่นแหละครับก็สำหรับในประเด็นทางด้านการเมืองอันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงอาการแต่ว่าผมจะพูดถึงในเรื่องหลักๆคือคนหายเพราะว่าที่จีนเนี่ยจริงๆเรื่องของคนหายเองเนี่ยก็เคยเป็นปัญหามาในสมัยก่อนเหมือนกันแล้วก็ถึงปัจจุบันถามว่ายังมีคนหายไหมก็ยังมีครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าก่อนละกันว่าสมัยก่อนเขาเป็นยังไงสมัยปัจจุบันเขาเป็นยังไงละกันนะครับเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าข้อที่หนึ่งผมมาตอนที่ปี ส สองพันสิบสาม เนี่ยที่มาถึงเซี่ยเหมินเนี่ยคือเมืองเซี่ยเหมินค่อนข้างเจริญในด้านเทคโนโลยีในสมัยนั้น เพราะว่าก็เขาผลักดันเรื่องเทคโนโลยีในนี้ก็ทำให้เมืองนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ค่อนข้างทันสมัยอย่างเช่นกล้องวงจรปิดที่ติดทั้งเกาะหรือทั้งเมืองนะครับก็ถามว่าในสมัยตอนนั้นเนี่ยเรื่องเด็กหายเนี่ยถ้าจะเป็นเรื่องที่ประจำมากกันดีกว่าเพราะว่าตอนนั้น สองพันสิบสาม เนี่ยยังไม่ได้เซี่ยเหมินยังไม่ได้แบบเจริญมากขนาดนั้น แต่ก็เจริญในส่วนหนึ่งนะครับ คือคนที่หายเนี่ยจะเป็นเขตนอกเกาะซะมากกว่า ก็คือเรียกว่านอกตัวเมืองซะมากกว่า เพราะว่าจริงๆเซี่ยเหมินเนี่ยเกาะคือเป็นเมืองใช่ไหมครับ พอนอกเกาะออกมาก็จะเป็นเขตโรงงาน เขตชาวประมง เขตอะไร ซึ่งมันไม่ได้มีความเจริญขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดเหตุเหล่านี้ได้ง่าย ในตอนปี สองพันสิบสาม หรือ สองพันสิบสี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจตัวเลขแล้ว เพราะว่าค่อนข้างนาน ตอนนั้นมีเหตุเหมือนกันว่าเด็กมหาวิทยาลัยผมเนี่ยแหละถูกลักพาตัวไปแล้วก็หายไปเลย ถึงแบบตอนนั้นพ่อแม่ก็มาโวยวายที่มหาวิทยาลัย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องทำใจว่าเราตามหาตัวกันไม่เจอ แล้วก็ยกเคสไป ซึ่งผมก็ไม่ได้ตามต่อนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยก็มีแต่แค่เล่าต่อๆกันมาว่าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหนอะไรยังไงหายไปได้อย่างไรดีกว่านะครับ ก็เคสเด็กหายเคสอุ้มเด็กเนี่ยจะเป็นเคสที่ค่อนข้างเยอะในที่นี่ แล้วก็คนจีนก็คือเราเองเนี่ยจะทราบข่าวจากทางจีนเนี่ยก็ค่อนข้างจะพอสมควรว่าอุ้มเด็กไปเป็นขอทานบ้าง อย่างเช่นบ้านเราใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างก็คืออุ้มเด็กไปเป็นลูกคนอื่น อันนี้เป็นเหตุที่เกิดสมัยก่อน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสมัยนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่เคยได้คุยกับตำรวจในที่เป็นฝั่งตามหาเด็กมาก่อน แต่ก็จะต้องเล่าก่อนนิดนึงว่าแบบในสมัยก่อนเนี่ยเคยมีเคสเด็กหาย และตำรวจที่เคยใช้เวลาตามนานที่สุดก็คือเป็นสิบ สิบปีเป็นต้องเรียกว่าสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีได้ถ้าอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดต้องบอกก่อนเพราะผมหาอ้างอิงรายการนี้ไม่เจอแล้วคือผมเคยดูเป็นเหมือนรายการสารคดีหนึ่งที่เขาอุตส่าห์ไปทำมาคือเขาตามหาเด็กคนนี้เนี่ยตั้งแต่มาแจ้งหายคือตอนเป็นเด็กเลยแล้วไปเจออีกทีก็คือโตแล้วทำงานแล้วในอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเคสนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าแบบคือโชคดีมากเด็กโชคดีมากและตำรวจก็ขยันแบบคือสู้ยิบตาตามจนจบเคสว่าคนนี้เนี่ยหายไปไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนอันนี้คือเคสที่เด็กหายโดยที่ถูกขายไปเป็นลูกคนอื่นเพราะว่าบางทีเนี่ยคนจีนก็ชอบลูกชายใช่ไหมครับอันนี้หลายๆคนก็คงทราบชอบลูกชายแต่ว่าบางคนก็ให้ลูกชายไม่ได้ก็บางทีข้อทีเป็นลูกสาวทุกคนก็เลยแบบบางทีก็รีบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าร้อนรนไม่ใช่เรียกว่ารีบร้อนรนแล้วก็เลยไปหาวิธีที่ง่ายก็คือการไปซื้อเด็กเด็กชายลูกชายที่เป็นทารกบ้างเป็นเด็กบ้างก็จะเกิดเนี่ยแหละครับทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีแก๊งลักเด็กโดยเฉพาะเด็กผู้ชายมากแต่เคสที่เกิดที่บอกเล่าตามเป็นสิบ สิบปีนี่คือเป็นผู้หญิงนะครับอันนี้ผมจำได้ก็เขาตามกันจนแบบว่าเคยรู้ว่า อ่ะเบาะแสว่ามาที่นี่ตามมาที่นี่ไม่เจอปรากฏว่าอ้าวเขาย้ายไปแล้วจากที่นี่ที่นี่ค่อยๆตามแต่ละที่ที่เขาเคยไปจนกระทั่งสุดท้ายไปเจออยู่แบบในหมู่บ้านบ้านหนึ่งเพราะเขารู้ว่าเด็กคนนี้ถูกขายเป็นกรรมกรอันนี้เป็นเด็กผู้หญิงก็ไม่ได้มีคุณค่าที่จะขายเขานะใช่ไหมถูกเอาไปเป็นกรรมกรก็เขาก็ตามแคมป์ตามไซต์ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไปเจอพ่อแม่เจอแบบทุกคนโฮแตกก็แบบบางทีผมก็ดูรายการแล้วก็ซึ้งอ่ะนึกถึงแบบโหหนึ่งคือพ่อแม่ตามลูกมาเป็นสิบปีสุดท้ายเจอหน้ากันแล้วแบบมันจะซาบซึ้งขนาดไหนพ่อแม่นึกว่าลูกตายไปแล้วแล้วก็แบบสุดท้ายมาเจอกันข้อที่สองคือตำรวจนี่แหละที่ผมคิดว่าโหทุ่มทุนมากเพราะว่าเขาต้องสืบหากันแบบข้ามมณฑลข้ามอะไรซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับจีนที่เราจะทำงานกันข้ามมณฑลโดยที่แบบโดยที่โดยที่เบิกเงินได้ต้องเรียกอย่างนี้ <laughs> คือจีนในสมัยก่อนก็ทุ่มด้วยแรงใจเหมือนตำรวจไทยเช่นกัน <laughs> ไม่เบิกเงินไม่ได้แต่เขาก็ตามเป็นสิบปีจนเจอนี่ต้องบอกว่าชื่นชมทุกฝ่ายมากๆที่แบบร่วมกันได้เพราะนอกจากนี้ระหว่างทางก็มีพวกผู้ใหญ่บ้านหรือพวกคนที่ให้ข้อมูลใช่ไหมครับที่ทำให้เรื่องนี้สมบูรณ์มาได้อันนี้เล่าได้คร่าวๆแค่นี้แหละเพราะผมจำรายละเอียดมากได้คือจำได้ว่าดูมานานแล้วแหละแล้วก็ประทับใจมากแต่ดัน <laughs> จำรายละเอียดอะไรไม่ได้แล้วหากลับไปหาก็หาไม่เจอต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับอ่ะกลับมาพูดต่อกันในเคสของที่นี่ว่าโอเคจากแต่ก่อนที่เด็กหายเยอะก็ผมน่าจะเคยเล่าอยู่ในตอนหนึ่งมั้งครับแต่ว่าก็รีรันอีกเหมือนกันว่าแท็กซี่ที่นี่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเซี่ยเหมินเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณแบบยี่สิบกว่าปีก่อนที่นี่เป็นแดนสนธยามากโหดมากนี้ผมก็พูดเต็มปากเลยอันนี้ด้าน dark dark บางทีมีก็เราก็ต้องคุยกันนะเนาะเซี่ยเหมินเนี่ยเพราะว่าอยู่ใกล้กับไต้หวันก็ไต้หวันจริงๆมาเฟียก็ไม่น้อยก็บินมาเป็นมาเฟียที่นี่ต่อเพราะพูดภาษาเดียวกันใช่ไหมครับก็มามาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งจริงๆวงเล็บว่าอาจจริงๆก็อาจจะมีคนจีนเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยเพราะว่าก็เห็นไล่ตามจับอยู่ทุกวันในช่วงเวลาช่วงนี้แหละครับปราบมาเฟียก็เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคนหายบ่อยมากบ่อยมากไม่พอฆ่ากันตายฟันกันตายก็มีเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคนหายบ่อยมากแต่พอมาถึงยุคถัดมาตำรวจเริ่มทำงานมากขึ้นเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะแต่ก่อนมันไม่มีกล้องวงจรปิดอะไรขนาดนี้ตำรวจก็พยายามที่จะที่จะพัฒนาแล้วก็โคกับบริษัทเอกชนที่รัฐก็ถือด้วยส่วนหนึ่งเมยาพิโคแล้วก็มาร่วมกันทำระบบกล้องวงจรปิดเริ่มวางตั้งแต่ในเกาะในเกาะวางครบแล้วก็วางนอกเมืองจนเดี๋ยวนี้เนี่ยตอนนี้ผมค่อนข้างเชื่อนะว่าในเซี่ยเหมินกล้องน่าจะครบทุกจุดแล้วที่แบบดูได้จริงๆนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกันได้จริงๆแล้วก็จริงๆในเกาะผมค่อนข้างมั่นใจนอกเกาะผม ยังไม่ค่อยกล้าฟันธงเท่าไหร่ว่าเขาครอบคลุมจนหมด แต่ผมว่าถนนใหญ่ๆไม่มีหลุดออกจากนี้แน่นอน เพราะว่าผมเคยตามเคสมา <laughs> เคยตามคดีมาไม่หลุดจริงๆนะครับ เอาว่าเนี่ยแหละมาถึงจุดนี้เราเช็คกันวันนี้เลย วันนี้เนี่ยตอนที่ผมออกไปข้างนอกออกไปดูอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ถามว่ายังมีคนหายไหมเสี่ยเหมือนยังมีนะครับ ผมก็ยังได้รับข้อความบ่อยๆที่แบบว่าตามหาเด็กหายหรืออะไรเงี้ยวันนี้ไปเจอประกาศปิดเลยเป็นเด็กผู้หญิงสามขวบหายไปจากบ้านก็คือผมไม่ได้อ่านรายละเอียดมากมายผมเห็นว่าโอเคเป็นรูปถ่ายครอบครัวแล้วก็มีเด็กผู้หญิงก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้อายุสามขวบที่หายไปก็ถือว่ายังมีหายอยู่ก็อยู่ที่นี่คนโตไม่ต้องเป็นห่วงแล้วผมว่าเป็นห่วงที่เด็กเนี่ยแหละครับที่คนที่จะหายบ่อยอ่ะแล้วส่วนข้อความที่ได้รับอันนี้ก็ต้องมาพูดกันเรื่องของการประกาศหาคนหายซึ่งผมเองค่อนข้างรู้สึกชอบนะครับในหลายๆอย่างที่ที่นี่ทำแล้วก็จริงๆก็ทำแล้วบางทีก็เหมือนเราด้วยนะเช่นการประกาศหาคนหายตามสื่อต่างๆตามโซเชียลมีเดียตามทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับทีวีผมเคยเล่าในสมัยก่อนรู้สึกนะ <laughs> เอาอีกแล้วก็รีทันแล้วกันนะว่าทีวีเขามีทีวีที่เป็นช่องของสำหรับขนส่งมวลชนโดยเฉพาะก็คือช่องเสียเหมือนหกอันนี้รับที่จานไม่ได้ต้องดูบนขนส่งสาธารณะเท่านั้นใต้ดินหรือว่ารถเมล์นะครับหรือว่า บี อาร์ ที ถึงจะดูได้ก็จะมีการถ้ามีคนหายเนี่ยก็จะมีการประกาศขึ้นบนนี้เหมือนกันว่าอ่าคนนี้เด็กอายุประมาณเท่านี้หายไปอะไรยังไงจะเป็นรายการที่มาคู่กับรายการโจร ก็เป็นเอาเรียกง่ายว่าเป็นรายการของตำรวจทั้งหมดเลยดีกว่าก็เราก็จะได้เห็นบ่อยๆทีนี้ต้องบอกว่าที่ผมเจอบ่อยๆแล้วผมรู้สึกเอ๊ะวันนี้เห็นแล้วเหมาะแก่การเอามาพูดนั่นก็คือการตามหาคนหายจริงๆปกติเราเราจะลงใน Facebook ลงในอะไรใช่ไหมครับผมเห็นที่จีนเนี่ยมีความแบบแหวกแนวอีกอันนึงคือใครจะไปคิดว่าเขาเอาคนหายมาลงในเถาเป่า คือนึกภาพออกไหมเถาเป่ามันก็เหมือน Lazada หลายคนก็รู้มันเป็นแอปซื้อของแต่เขาเอาเด็กหายมาลงในนี้จริงๆเคสวันศุกร์เขาลงว่าเด็กหายตามหาด่วนเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนน้ำหนักสี่สิบกิโลผมสั้นอันนี้ที่ลงแต่ถามว่าที่หายเนี่ยหายที่ไหนข้อความเขียนว่าหายใกล้ๆคุณนี่ห่างอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรเหรอหรือห้าร้อยกิโลเมตร <laughs> อ๋อห้าร้อยกิโลเมตรห้าร้อยกิโลเมตรหายที่เจียงซีอันนี้มณฑลนี้ก็ควรแก่การมีเรื่องเล่าจริงๆเจียงซีเป็นมณฑลที่ค่อนข้างยากจนผมก็ยังเข้าใจได้ว่าถ้าจะหายก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะทีนี้ระยะรัศมีห้าร้อยกิโลเมตรเขาก็รู้ว่าเราอยู่ไหนแล้วเขาก็ส่งข้อความกระจายกระจายต่อคิดดู คนจีนใช้ตำรวจใช้แบบเส้นทางช่องทางทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ในการตามหาคนหาย ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีเหมือนกันว่าผมไม่แน่ใจว่าอัตราการตามหาเด็กหายที่สามารถตามกลับมาได้เนี่ยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่เคยสัมผัสจริงๆ อันนี้ต้องขออภัยด้วยล่วงหน้าไปเลยว่าเรื่องรายละเอียดผมอาจจะลงไม่ได้มาก ดีเทลอาจจะลงไม่ได้มาก เพราะว่าผมไม่ได้สัมผัสงานตรงนะครับ เพียงแค่แบบเราเจอกันที่นี่ แล้วเราก็เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เนี่ยแหละครับ มันก็เป็นปัญหาที่ผมก็ยังว่าเรื่องของคนหาย เรื่องของเด็กหาย ลักพาตัวเด็ก ผมว่ายังเป็นเรื่องหลักๆของประเทศนี้อยู่ โอเค อาจจะน้อยลง เพราะว่าเนี่ย เท่าที่ผมดูประวัติใช่ไหมครับ ของ Channel ที่ตามคนหาย คือก็แค่รายการเดียวเองอะไม่มีรายการอื่นอีกแล้ว ก็คิดว่าคนน่าจะหายน้อยลงจริงๆนะ อันนี้เนี่ย คนนี้เด็กนี้หายไปสี่ สี่วันเจ็ดชั่วโมง อ๋อใช่ พูดถึงตรงนี้ เราก็ต้องบอกก่อนว่าจีนเขาก็จะน่าจะคล้ายๆกับไทย แต่ไทยเราไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะ ไทยเราถ้าคนหายเราจะบอกก่อนว่าโอเครอก่อนลองดูก่อนลองติดต่อดูก่อนโอเคถ้าไม่ได้เราลงบันทึกประจำวันไว้ถูกไหมครับแล้วก็โอเคฝากไว้ก่อนถ้าเกิดหายจริงๆเราเราจะเริ่มค่อยเริ่มประกาศตามหาตามมูลที่กระจกเงาหรืออะไรก็แล้วแต่จะคอยประสานให้ประกาศให้ในกรุงเทพถ้าต่างจังหวัดก็ค่อนข้างยากหน่อยแต่ก็เราก็ไม่ใช่ว่าไม่หาเราก็จะพยายามที่จะตามหาให้ในที่ต่างๆนี่ต้องบอกของไทยก่อน <laughs> สำหรับของจีนเนี่ยเขามีเหมือนมีลิมิตของเขาอยู่ว่าเอ้ยถ้าหายไปกี่วันตำรวจถึงจะรับเรื่องวงเล็บอีกแล้วว่าถ้าจะไม่ผิดนะวงเล็บปิดถ้าจะไม่ผิดคือสามวันขึ้นไปถึงจะเริ่มตามหาได้นะครับถึงจะเริ่มลงประจำวันเป็นคดีได้จีนมีระบบคล้ายๆอย่างหนึ่งกับไทยคือการลงประจำวันแล้วเป็นคดีหรือไม่เป็นคดีอาจจะต้องมีการตัดสินใจประชุมกันในในกลุ่มในระดับผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาอะไรด้วยหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบนะฮะก็จะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาผมคิดว่าเด็กหายน้อยลงค่อนข้างจะน้อยลงช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะยังไงก็ตามเท่าที่ผมสังเกตทั้งไอสื่อของเซียเหมินเองใช่ไหมครับอย่างที่บอกว่าเขาจะมีลงเด็กหายก็ไม่ค่อยเจอแล้วในหลังๆตอนปีแรกๆผมยังเห็นผมยังจำได้อยู่ตอนหลังๆก็ไม่ค่อยเจอแล้วเจอแต่โจร <laughs> เจอขโมย คนขับรถฝ่าฝืนกฎอะไรอย่างเงี้ยก็ลดลงไปเยอะแล้วก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างดีขึ้นผมว่าอย่างนั้นดีกว่าค่อนข้างจะดีขึ้นแต่ก็หลายๆคนก็บอกมาครับสิ่งที่ทำให้อันตรายที่สุดคือความประมาทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตจริงๆก็ไม่ควรประมาทเหมือนกันที่เราว่าเนี่ยอย่างเซี่ยเหมินอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าในเขตจีเหมยเนี่ยจริงๆกล้องน่าจะครบทุกมุมแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปให้ทราบเมื่อกี้ที่ไปเดินข้างนอกก็ยังเจอที่เขาแปะว่าเด็กหายมันก็ยังมีเพราะฉะนั้นมันก็ประมาทไม่ได้ครับวางใจได้แต่ก็ไม่ควรประมาทเช่นกันนะครับทีนี้เวลาคนหายเออคนหายไปมีอะไร บ้างในการที่เขาบอกต่อๆกันมา อย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งก็คือเอาไปขายเป็นแรงงาน สองก็คือเอาไปเป็นลูกชาวบ้านใช่ไหมครับ มันมีอันหนึ่งที่เราท็อปฮิตกันมากคือเอาเครื่องในไปขาย เอาไตไปขายอะไรยังไง อันนี้ผมก็เคยได้ยินนะ แต่ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยเจอคนที่โดนจริงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เล่าให้ไม่ได้จริงๆ แต่ก็เคยได้ยินคนจีนพูดเองด้วยนะครับ ว่าไม่ใช่คนไทยพูดอย่างเดียว คนจีนพูดด้วย ถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวแหละ <laughs> ก็อย่างนี้นะครับ มาสรุปหัวข้อในวันนี้ก่อน เพราะวันนี้เรื่องเล่าก็อาจจะไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าผมติดช่วงนี้เริ่มเขียนวิทยานิพนธ์เล่มเล็ก เขาก็เรียกกันอย่างนี้ ก็คือรายงานแหละครับ เรียกง่ายๆ รายงานหลายวิชาเขียนไม่ออกอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็เลยไม่ได้มีอะไรที่สามารถเอามาคุยกันได้เยอะเนาะ ก็ขอฝากไว้สั้นๆก่อนแล้วกันนะครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็ขอไปแค่นี้ก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทุกคนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณชาว Infinity Podcast ทุกท่านครับผม แล้วก็แฟนๆทุกคน ใครยังไม่ได้กด subscribe ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามกันได้เลย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับผม สวัสดีครับ